10 ข้อคิดจากหนังสือ Beating the Street หรือว่า ตีแตก Wall Street จาก Peter Lynch หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่เขาออกต่อมาจากหนังสือเรื่อง One Up Wall Street ที่ขายดีมากๆ เขาพยายามจะให้คนเข้าใจนะว่า เอ๊ะ จะต้องลงทุนยังไงนะ ถึงจะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าตอนที่เขาบริหารกองทุน Fidelity Magellan Fund เนี่ย เขาก็ประสบความสำเร็จมากใช่ไหม เขาก็เลยเอาเทคนิคต่างๆ กลยุทธ์ต่างๆ เนี่ย มาสอนคนว่า เฮ้ย ทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ถ้าเขาทำได้เนี่ย คุณก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเรามาฟังข้อแรกกันเลยดีกว่า ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า ทุกคนก็ต้องทำการบ้านด้วยนะ เพราะว่าถ้าอยากจะหาหุ้นดีๆได้เนี่ย ก็ต้องไปทำ research ดูว่าอ่ะ ไหนไปทำการบ้านสิว่าอ่ะบริษัทเนี่ย financial statement เป็นยังไง competitive advantage ของเขาอยู่ตรงไหนบ้าง growth prospect ของแต่ละ industry เนี่ยเป็นยังไง เพราะเมื่อเราทำการบ้านหาข้อมูลเพิ่มเนี่ย เราก็จะสามารถ identify ได้ว่าเฮ้ย ตอนนี้โอกาสมันอยู่ใน sector นี้นะ เราควรจะไปลงทุนตรงนั้น ข้อ 2 เลยก็คือต้องพัฒนา investment style ของเราว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเราเป็นสไตล์แบบไหนนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มี financial goals ไม่เหมือนกัน รับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกัน หรือว่ามีความชอบที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสไตล์การลงทุนแบบไหนที่เหมาะกับเรา เช่นสมมตินะบางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันแบบว่า ชอบ Warren Buffett อยากจะเป็น VI ใช่ไหมเพราะฉะนั้น VI ก็ต้องไปหาหุ้นสไตล์หนึ่ง หรือบอกว่า โอ้เนี่ยแหละชอบ Peter Lynch มากเลย ก็แสดงว่าชอบ growth investing ก็ต้องรับความเสี่ยงได้มากขึ้น หรือบางคนบอกว่าก็ไม่มีสไตล์นะ หาแบบไหนแบบชอบแบบไหนก็ได้ที่ได้เงินอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลองตัดสินใจก่อน เพราะว่าถ้าเราเลือกได้ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเราควรหาหุ้นประเภทไหน ความเสี่ยงที่เราได้เนี่ยประมาณไหน ข้อที่ 3 ก็คือการลงทุนเนี่ยก็ต้องเป็น long term อะเนาะเขาอยากจะให้ลงทุน long term มากกว่าที่จะแบบไปเล่นเทรดใน short term เพราะเขาเชื่อว่าการที่ลงทุนแบบ long term เนี่ยก็จะได้แบบไม่ตัดสินใจแบบฉุกละหุกแบบเขาเรียกนะใช้การตัดสินใจชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเวลาเกิดอะไรที่ตลาดลงนิดนึงก็กลัวละ เพราะอย่างตัวเขาเองพอเขาเป็นกองทุนเนี่ยเขาต้องตัดสินใจระยะยาวอยู่ละ เขาก็เลยสามารถพิสูจน์ได้ว่า ต่อให้เขาซื้อหุ้นหลาย ๆ ตัวหรือหลาย ๆ sector เนี่ย แต่long term ละเขาก็สามารถที่จะ beat ตลาดได้ดี ข้อ 4 เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ชอบลงทุนใน growth stock นะ หรือว่าหุ้นที่มีการเติบโตค่อนข้างสูงเนี่ย เขาก็เลยแนะนำเลยว่า เนี่ยลงทุนแบบ growth stock ไปเลย เพราะว่าบริษัทที่มี growth ดีเนี่ย โอ้ปกตินะหุ้นขึ้นเยอะ คือไปหาดูก็ได้ว่าบริษัทไหนเนี่ย earning นี่แบบขึ้นตลอดเวลา เพราะถ้าลงทุนในบริษัทแบบนี้เนี่ยจะได้ return ค่อนข้างเยอะ เพราะอย่าลืมว่า growth stock เนี่ยมันมากับ PE ที่ค่อนข้างสูง แต่เนื่องจาก growth มันเยอะอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ earning มันมาเยอะ ราคาหุ้นก็ปรับขึ้นตามไปด้วย ข้อ 5 ก็คือต้องรู้จัก selective นะ แล้วก็บางครั้งเนี่ย ก็อาจจะต้องอยู่ในบางกองอ่ะ บาง mutual fund อ่ะ เพราะว่าบางคนบอกว่าชอบไปลงทุนในกองทุนใช่ไหม แต่ว่าแต่ละกองทุนอะ performance ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกกองทุนที่ดีคือเราต้องไปดูแล้วว่าหนึ่งเลยเนี่ยในอดีตผลตอบแทนของแต่ละกองทุนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยมันดีแค่บางปีหรือเปล่าหรือดีอย่างต่อเนื่อง ควรที่จะต้องไปลงทุนกับกองทุนที่ผลตอบแทนดีอย่างต่อเนื่อง คิดค่าธรรมเนียมไม่แพง แล้วก็ผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีประสบการณ์ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงให้ต่ำแต่ว่า optimize return ให้ได้สูงด้วย ข้อ 6 ก็คือเขาบอกว่าเวลาลงทุนเนี่ยก็คือโอ้ไม่ใช่เลือกแต่แบบ mid cap อย่างเดียวนะ ก็คือต้องลงทุนแบบผสมผสมกันไปนะ ทั้งlarge cap แล้วก็ mid cap เพราะว่าพวก large cap ก็คือเป็นบริษัทที่ตั้งมานานแล้วใช่ไหมได้กำไรเยอะ มีประวัติของแบบความมั่นคงอะ่ะ ในขณะที่แบบบริษัทที่เป็น small cap เนี่ยอาจจะมี growth potential สูงก็จริง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยบางบริษัทนะแค่2-3ปีก็หายไปละ หรืออาจจะหลอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการที่เรา diversify port ของเรามีหุ้นทั้งหุ้นใหญ่แล้วก็หุ้นเล็กเนี่ยจะช่วยให้เราได้ผลตอบแทนที่ดี ในขณะที่ความเสี่ยงเนี่ยก็จะค่อนข้างควบคุมได้ ข้อ 7 ก็คือเวลาลงทุนเนี่ยต้องคอยดูอารมณ์ตัวเองให้ดีด้วยนะ เพราะว่าบางคนชอบตัดสินใจลงทุนหุ้นด้วยอารมณ์ไง ซึ่งมันทำให้ผลตอบแทนอะไม่ดีหรือบางครั้งก็ loss ไง เพราะฉะนั้นน่ะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อย่าใช้ความโลภความกลัว พวกนี้ไม่เอา ต้องยึดอยู่กับ investment strategy ของเรา แล้วก็โฟกัสสำหรับตัวของ long term perspective ว่าเราเชื่อในบริษัทนั้นจริงๆ อันนั้นนะจะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ข้อ 8 ก็คือเขาบอกว่า ให้ลองมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ให้ดีๆนะ เพราะว่าหุ้นบางตัวเนี่ยก็มีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่ทำให้คนเนี่ยบางครั้งไม่ได้มองหรือ under value ด้วยซ้ำเพราะว่าต่อให้คนส่วนใหญ่ที่เรียนมาเนาะก็ด้วยทฤษฎีอะโอ้ market นี่ efficient มาก แต่จริงๆตลาดมันก็ไม่ได้ efficient ตลอดเวลานะ หรือบางครั้งอาจจะมีช่วงที่แบบ โอ้ ปรับตัวลงเพราะว่าเหตุการณ์มาเหตุการณ์ที่ตลาดกลัว เพราะฉะนั้นถ้าเราหา hidden opportunity ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้ return ที่ดี อันนี้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นปีที่แล้วแล้วกันเนะอย่างปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีหลายบริษัทที่เป็นบริษัทพวกซีฟู้ดแต่อยู่ดีๆ ไม่ใช่อยู่ดีๆ คือเขาทำอยู่แล้วล่ะ แต่แค่ไม่มีใครรู้ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอะก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอาหารสัตว์แบบสัตว์เลี้ยง เช่นแบบหมาแมวอะไรอย่างเงี้ย สังเกตดีๆว่าปีที่แล้ว บริษัทซีฟู้ดนะที่ทำพวกอาหารสัตว์หมาแมวเนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆ เพราะว่าธุรกิจอาหารหมาแมวเนี่ยโตดี เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็น hidden opportunity ที่ตลาดในปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้รับรู้เลย ก็เลยทำให้คนที่ถือหุ้นพวก สมมตินะ อย่างพวก TU TC อาเซียนอะไรพวกเนี้ยเลยได้ผลตอบแทนที่ดี เพราะมันมี hidden opportunity อยู่ข้างใน ข้อ 9 เลยก็คือเขาบอกว่าให้ดู market cycle ดีๆนะ เพราะว่า market cycle เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกัน เพราะว่า market cycle หรือว่าวงจรของตลาดนี่ก็คือ มันก็มีตลาดช่วงที่แบบgrowth ใช่ไหมหรือว่าเป็น contract growth ก็คือช่วงขึ้น contraction ก็คือช่วงลง เพราะฉะนั้นช่วงตลาดขึ้นหรือตลาดลงเนี่ยมันก็มีโอกาสแล้วก็มีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเรารู้ว่า market cycle ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไง เราก็จะได้ตัดสินใจลงทุนได้ถูก เช่นสมมตินะว่าอ่ะบางคนถ้าอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆเนี่ย ก็ต้องดูว่าเฮ้ยตลาดช่วงลงเนี่ยลงใกล้จบยัง ถ้าสมมติใกล้ลงใกล้จบเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มซื้อหุ้นละเพื่อถือ long term หรือสมมติถ้าเกิดว่าตลาดเป็น growth มาหลายปีเนี่ย เราก็ต้องดูแล้วว่าเอ๊ะ growth นี่มันยังอยู่ได้อีกนานไหม ถ้าไม่ได้นานเนี่ย เราอาจจะต้อง take profit ก่อนที่ตลาดหุ้นเนี่ยจะ peak ก็ได้ ข้อ 10 ก็คือต้องเรียนรู้อย่างเรื่อยๆ แล้วก็ปรับตัวไปตามตลาด เพราะว่า ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็มีอะไรใหม่ๆ ทุกวันเลยนะ เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆ เช่นพวก algo หรือว่า strategy ในการแบบซื้อหรือลงทุนหุ้นหรือการทำกราฟก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหาความรู้อย่างตลอดเวลา เรารู้ว่าตลาดตอนนี้เป็นยังไง ค่อยๆ พัฒนาตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับ investment strategy ของเราเนี่ยให้เข้ากับประสบการณ์ที่เราเจอ ค่อยๆ พัฒนาของเราไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะทำให้portfolio ของเราเนี่ยเป็นบวกได้ตลอดทุกปี เพราะฉะนั้นเมื่อฟัง 10 ข้อนี้แล้วเนี่ยลองไปคิดดูนะว่าอ่ะพอร์ตของตัวเองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เป้าหมายการลงทุนของเราเป็นยังไง เราลองไปดู financial statement ของบริษัทที่อยู่ในพอร์ตของเราดู แล้วก็คอยมอนิเตอร์พอร์ตเราเรื่อยๆ ปรับพอร์ตให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็ลองหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมตลอดเวลา แค่นี้คุณก็จะเก่งในการลงทุนเนี่ยได้มากกว่าคนอื่นแน่นอน